สวัสดีค่ะผู้ปกครองทุกท่าน และเด็กๆที่น่ารักทุกคนเลยค่ะ ในสัปดาห์นี้ก็กลับมาพบกับคุณครูนัทเช่นเคยนะคะ และวันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เรื่องครอบครัวมีสุขค่ะ เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับสมาชิกในครอบครัว และลำดับเครือญาติในครอบครัวของเรากันนะคะ ก่อนอื่นเลย เด็กๆทุกคนมาร้องเพลง บ้านนี้มีรักกับคุณครูนัทกันก่อนนะคะ พร้อมแล้วใช่ไหมคะ พร้อมแล้วไปร้องเพลงนี้กันเลยค่ะ นี่พ่อของฉัน นี่พ่อของฉัน ท่านใจดี ท่านใจดี เล่นกับฉันได้ทุกวัน เล่นกับฉันได้ทุกวัน แสนสุขใจ แสนสุขใจ นี่แม่ของฉัน นี่แม่ของฉัน ท่านใจดี ท่านใจดี ทำของเล่นให้ฉันเล่น ทำของเล่นให้ฉันเล่น แสนสุขใจ แสนสุขใจ นี่ย่าของฉัน นี่ย่าของฉัน ท่านใจดี ท่านใจดี เล่านิทานให้ฉันฟัง เล่านิทานให้ฉันฟัง ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า นี่ตัวของฉัน นี่ตัวของฉัน เป็นเด็กดี เป็นเด็กดี เป็นที่รักของทุกคน เป็นที่รักของทุกคน ลันลันลา ลันลันลา เด็กๆทุกคนเก่งมากเลยค่ะ ร้องเพลงบ้านนี้มีรักได้แล้วใช่ไหมคะ ยอดเยี่ยมไปเลยค่ะ เด็กๆ คะ ครูนัทมีแผนผังครอบครัวมาให้เด็กๆดูกันค่ะ ว่าในลำดับครอบครัวมีใครอยู่บ้าง และบุคคลแต่ละคนในครอบครัวของเรามีความเกี่ยวข้องกันยังไง ไปดูกันเลยค่ะ แผนผังครอบครัว คุณปู่และคุณย่ารักกันอยู่ด้วยกัน มีลูกออกมาเป็นคุณพ่อค่ะ คุณตาและคุณยายรักกัน อยู่ด้วยกัน มีลูกออกมาเป็นคุณแม่ค่ะ คุณพ่อคุณแม่รักกัน มีลูกด้วยกันสองคน ลูกคนแรกเป็นผู้ชาย เรียกว่าพี่ชาย ลูกคนที่สองเป็นผู้หญิง เรียกว่าน้องสาวค่ะ ต่อไปเรามาเล่นเกมปริศนาคำทายกันดีกว่านะคะเด็กๆ คุณครูนัทมีทั้งหมด 6 คำถามค่ะ เด็กๆตั้งใจฟังคำถามของคุณครูนัทให้ดีๆนะคะ ไปลองทายกันเลยค่ะ ปริศนาคำทายเครือญาติ คำทายที่หนึ่ง ฉันเป็นคนแก่ เป็นแม่ของพ่อ หลานหลานร้องอ๋อ รีบขอตอบไว้ เอ๊ะใครคะเด็กๆ เป็นแม่ของพ่อ คำตอบคือ คุณย่านั่นเองค่ะ เด็กๆทุกคนเก่งมากเลยค่ะ คำทายที่สอง ฉันเป็นคนแก่ เป็นแม่ของแม่ หลานหลานรู้แน่ รีบขอตอบไว้ เอ๊ะเป็นแม่ของแม่ คือใครนะคะเด็กๆ คำตอบคือคุณยายนั่นเองค่ะ เด็กๆทุกคนเก่งมากๆเลยค่ะ คำทายที่สาม ฉันเป็นชายชรา เป็นบิดาของพ่อ หลานหลานร้องอ๋อ รีบขอตอบไว้ เอ๊บิดาของพ่อคือพ่อของพ่อ เป็นใครคะเด็กๆ คำตอบคือคุณปู่นั่นเองค่ะ เด็กๆทุกคนเก่งมากๆเลยค่ะ คำทายที่สี่ฉันเป็นชายชรา เป็นบิดาของแม่ หลานหลานรู้แน่ รีบตอบเร็วไว พ่อของแม่คือใครคะเด็กๆ คำตอบคือคุณตานั่นเองค่ะ เด็กๆทุกคนเก่งมากๆเลยค่ะ คำทายที่ห้า ตัวฉันนั้นหรือคือคนเกิดก่อน ใช่แล้วแน่นอน รีบตอบเร็วไว เอ๊ลูกคนแรกเรียกว่าอะไรคะเด็กๆ คำตอบคือ พี่นั่นเองค่ะ เด็กๆทุกคนเก่งมากๆเลยค่ะ คำทายที่หก ตัวฉันนั้นหรือคือคนเกิดหลัง เด็กๆต้องฟัง รีบตอบเร็วไว เอ๊ะคนเกิดที่หลังพี่เรียกว่าอะไรคะเด็กๆ คำตอบคือ น้องค่ะ เด็กๆทุกคนเก่งมากๆเลยค่ะ เด็กๆทุกคนเก่งมากๆเลยค่ะ ตอบปริศนาคำทายของคุณครูได้ทุกคนเลยค่ะ ยอดเยี่ยมไปเลย เด็กๆทุกคนก็ได้รู้จักลำดับสมาชิกในครอบครัวกันไปแล้วนะคะ แล้วสมาชิกในครอบครัวของเด็กๆล่ะคะ มีกันอยู่กี่คน คุณครูอยากรู้จังเลยค่ะ คุณครูรบกวนให้ผู้ปกครองช่วยส่งรูปครอบครัวแสนสุขของเด็กๆมาในกลุ่มไลน์ให้เพื่อนๆได้ดูด้วยนะคะ และเมื่อเปิดภาคเรียน คุณครูก็จะให้เด็กๆมาเล่าให้กับเพื่อนๆทุกคนในห้องเรียนฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูนัทก็ต้องขอตัวลาเด็กๆที่น่ารักทุกคนไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย